เป็นการประกอบ โบรนาวาร่า สภาพแกนขาด แต่วันนี้ขออนุญาตนั่งกับพื้น เพราะจะขึ้นหลังคาก็กระไรอยู่ อันนี้ประกอบไปแล้วมันช้า ลักษณะจะอยู่อย่างนี้ มันเป็นใบพัดอัดบูทข้างใน นะแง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 ะ เริ่มกันเลย โบมันไม่มีลูกปืนนะครับ แกนใบพัดมันอะ มันหมุนอยู่บนแหวน มันจะมีแหวนอยู่ในตัวหนึ่ง แหวนทำถักเหล็กไทเทเนียมอย่างดี กันร้อนแข็งมากๆแล้วก็ฝาดีก็อยู่ตรงนี้ ติ้วติ้วติ้วยอดยอดยอด ยอดลูกปืนก่อน ยอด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  เอาเลย เราก็เริ่มเลยต้องประกอบชุดนี้ก่อนอันนี้ตั้งไว้แล้ว ตรงนี้ เก่งจังเลยทำมือเดียวก็ได้ด้วย อุ๊บนี่เข้าอย่างนี้ อันนี้ หยอดน้ำมันเรียบร้อย แล้วก็ยืดยืด ยืดยืดปึ๊บไปอย่างนี้ นะครับ แล้วก็อย่างนี้เห็นไหมเนี่ยนี่เขาเรียกว่ามีของปลาเล่นอะไรที่เงี้ยนะ ลูกข่างเงี้ยเนี่ยลูกข่างใส่ แต่มันต้องใส่อย่างนี้ ยอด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  ยอดได้ก็ยอดยอด ลูกข่างเสร็จปุ๊บ ก็ Lord of the Ring แหวน มือรถตีนวะเนี่ย ลักษณะนี้มันก็อยู่อย่างนี้ แมป เนี่ย ลงไปก่อน ลงไปลงบ่า แล้วก็มันจะมีแหวน ตัวนึงตรงนี้ อยู่อย่างนี้ ปึ๊บ แล้วก็จะมี ตัวนี้ นะ ด้านนี้ ลง อย่างนี้ แล้วก็ ปักไว้ก่อน อุ้ย เคลื่อนเลย อย่างนี้ แล้วก็ ดูอย่าง เดี๋ยว ลูกกาวคันนี้หน่อยดิ ถามว่าใส่ยากไหมก็ไม่ยาก ไอ้ตรงนี้มันเป็นน้ำมัน น้ำมันจะผ่านมาเลี้ยงนี่ แล้วก็กันเหนียวกันลื่นไง ทึบทึบ เลอะเทอะเลอะเทอะเลอะเทอะ น็อตมันจะบังคับในตัวอยู่แล้วหนีไม่ได้ แล้วก็เอานี่ นะ ตัวแต่งก็ ลักษณะมันก็จะปึ๊บ เหมือนกันนะ เหมือนกันก็ วับ เอา สนีไปไหนเนาะโอ้ย แมวแมวแมวดึกแล้วเด้อจ้าเดี๋ยวเขาจะโดนด่านะ ตรงไหมเอ่ย น่ะ มีเคลื่อนมีเคลื่อน อย่างนี้ อะไรเงี้ยดีๆ แล้วก็น็อตใส่ นี้ นี้ โอ้ยอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็ไก่ไก่ไก่ อ้าวอะไรวะ เดี๋ยวขอเวลาขัดแป๊บนึง ปั๊บ เสร็จแล้วจ้า ปิ้วปิ้ว เน้นตับ เน้นตับปิ้วปิ้วต่อไปขั้นตอนสำคัญ ขั้นตอนสำคัญมันอยู่ตรงนี้ ใส่ไอ้นี่ เป็นนี่ไหม อุ้ยขมขม อย่างนี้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  ปิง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  ใส่ดีกว่า แทนแทน แทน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  แทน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  แทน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  ดึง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 ปิ้ว เลอะเทอะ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  เลอะเทอะเลอะเทอะไว้เลอะเทอะไว้เลอะเทอะไว้ เอ้ย กี่ทุ่มแล้วเนี่ย ไม่ได้อยู่คนเดียวเนาะ เหนื่อยหน่อยก็ทนเอา หวยก็ไม่ถูกเขาเนะทำไงได้เหนื่อยเป็น2 เท่า ดีทั้งวันนี้ไม่ซื้อเยอะ เอ้ยนี่อู่ของอู่มนทการอุบล ลูกนี้บอกให้เอาของมาให้ครบให้ครบ หรือได้ไหมว่า สลับทำไม่เอามาเฉยเลยสุดท้ายมาก็ต้อง เจอนี่เลย วิชามาร ตับปู โอ้ย ทันชิ้นสุดท้ายแฟนสวย ดูก่อนอยู่ตรงไหนตำแหน่งไหน ไม่ใช่เย็ด จุดที่ไหม จุดตรงไหนวะ อุ้ย ไม่ได้รื้อด้วยอยู่ตรงไหนเนาะเนี่ย แทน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  ใส่ไปก่อนแทนแทนอ้าวเดี๋ยวก่อนหมุนหาก่อนกลับด้าน แทนแทน แทน โอเค เรียบร้อยแล้วเจ้า สุดทางไหมเนาะถูกอยู่บ้างเดี๋ยวนะ ปั๊บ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  นี่รับจากพ่อ ไอเสียปึ้งปึ้ง สองนี่ปึ้งปึ้งปั่นนี่ปูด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  ตึ๊ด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  ติ้ว ติ้ว ติ้ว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  ติ้ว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  เน่นนะครับเน่น เดี๋ยวโยกเน่นเน่นนะ โยกไม่ขึ้นนะครับเสร็จเรียบร้อย นาวะละนาวะละนี่ เรียบร้อยโอ้โห ใหม่ไหมล่ะ รับประกันให้เขาหน่อย สร้างโอเพาะ เงี้ยว และแล้วก็ได้เวลาของเราแล้ว แมว อยู่กำลังวุ้นเลย กุดไนครับ